ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟัง ครับผมอ่ามื้อนี้แอดมินเดินทางมาวัด ปู่ไชยวานนะครับเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับสำหรับมื้อนี้เนาะ อ่าได้ยินว่า ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วเนาะครับเนาะ อ่าเป็นตัวใดนั่นก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมสำหรับมื้อนี้ อ่า งวดประจำวันที่สองนะครับเนาะ พฤษภานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศกันครับผมเนาะ มันถึงมีแนวทางอีกอย่างเนี่ย ในห้องสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมก็ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพราะว่า เป็นแนวทาง งวดที่แล้ว หกห้าห้าหกเนาะครับเนาะเขาเต็มเต็ม เนาะของปูเพิ่น นะครับ สำหรับงวดนี้ ปูเพิ่นสิให้ตัวใด เพิ่นสิเน้นให้เฮาตัวใด นะครับเนาะมาเบิ่ง
สองสอง
ป้ายนำกันเพิ่นขึ้นป้ายตัวใดนะครับเนาะ
สี่เนาะค่ะเนาะ เออเป็น
เอา
ตามแนวทางลงมาเลยค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จังคอยลงทุน
ครับผม
อ่าเพิ่นเขามาหลายงวดแล้วครับปู่ไชยวานค่ะท่านผู้ชม
ก็เบิ่งนี้ก่อนนะครับว่า
อ่า
เพิ่นขึ้น
เรื่องลือไปไกลค่ะมื้อนี้แอดมินได้ถือโอกาส พาพี่น้อง เอฟซี
อ่า
เข้ามา เยี่ยมชมบารมีนำกันค่ะ ขึ้นให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผมอ่าสองพฤษภา เนาะ
สองพฤษภา
ครับ
หวยออกวันที่สองบ่มหาเฮง
ที่สองครับผมเนาะ
วันที่สองเนาะ
อ่าเป็นแยกบนแยกล่างอ่า
เน้นๆหลังวันนี้
ปากกาคนละสีเลยครับเด้อ ปากกาคนละสีครับผม
อืมปากกาคนละสีใช่ค่ะ
ครับผมอ่า
เก้าสามศูนย์
บนเก้าสามศูนย์ เนาะครับศูนย์สามเก้าโอ้ตัวเดียวครับงวดนี้งบน้อย
ศูนย์ ตัวเดียวกัน งบน้อยไม่ควรพลาด
ครับผมเน้นเน้นเฟ้นเฟ้นคัดเน้นเน้นมากแล้วครับงวดนี้ เก้าสามศูนย์นะครับเนาะ เป็นตัวเดียวกันได้ครับเด้อศูนย์สามเก้าโต๊ดให้พร้อม แล้วก็สามศูนย์สามเก้า
โอ้งวดนี้
วงกลมคือสามเก้าครับ นะครับเนาะสำหรับล่าง เพิ่นให้หนึ่งหกหกหนึ่งโอ้ ฉบับย่อครับงวดสำหรับงวดนี้งบน้อยครับผม อ่าหกหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดสองกันไว้ตัวเจ็ดสองกันไว้ซื้อครับ เนาะ
เจ็ดสองเนาะห้าแปด
อืม
ที่นี่แดงกับหนึ่งหกคู่กลับให้เรียบร้อยพร้อม วงกลมไว้หกหนึ่งค่ะขีดเส้นใต้ความท่านผู้ชม
ครับผม
เน้นเน้นเม็ดเดียวจบ
ไว้มักไปชอบ เบิ่งไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเอา เอาไปเสี่ยงเอาไปฝันเบิ่งฝันเกี่ยว ว่าใช่ว่าแอดมินแนะนำและสนับสนุนนะครับเด้อตัวเล็บต้นรับตัวเลขตัวนี้ คันมักคันชอบจังลงทุน ฝันเกี่ยว
เป็นเพียงแนวทาง อืม
ฝันเกี่ยวหรือว่าเลขได้มาตรงกันมักตรงกันมักคือกันจักลงทุนครับ
อืม
เห็นชัดเจนเนาะครับเนาะเอา ขั้น
มีน้อยชุดค่ะ
ผู้ใดมีโชคมีลาภอ่า จะร่วมบุญ เนาะครับเนาะอยากร่วมทำบุญกับ ปู่เพิ่น แอดมินสิขึ้นเบอร์บัญชีเพิ่นให้ได้ครับเด้อสิร้อยไว้นำคลิปนี้ละ เนาะ ตามนั้นครับผม น้อยชุดอีดีครับงวดนี้เน้นๆเลยครับเด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ซ้ำตัวเดียวครับ เพียงเพื่อเพิ่นแจก เพิ่นแยกออกมาให้ซื่อๆตาม
อืม งบน้อยไม่ควรพลาด
อืม ตามที่จริงก็คือตัวเดียว
ตัวเดียวกันค่ะนี่ แต่
ครับผม
มีสามศูนย์มีสามเก้านะคะ บน ล่าง
เพื่อเทศในสองประตูที่ซื้อเมื่อผู้ใดอยากไปเฮ็ดหกประตูก็ได้ครับ
โอ้ อืมเพราะว่าเลขตัวเดียวกันแอดมินเบิ่งแล้ว
อ่า
รวยรวยรวยแน่ค่ะ เก่าแต่ปูวงกลมให้สามเก้าค่ะท่านผู้ชม
อืม ใครอยากวิ่งหกประตูก็บ่มีปัญหาครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้สองประตูแค่นั้น คือเน้นแค่นั้น
แค่นั้นละ
อืมมีแค่นั้น
โอ้ครับผม
เป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืมงบน้อยงบน้อย
มักกะจังค่อยลงทุนค่ะมีแค่นี้ค่ะ
อืม
เบิดแล้วปูว่า
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
อืม ครับสรรรังสรรค์ออกมาอย่างดีแล้ว
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ไม่มีเปลี่ยนแปลงโอ้สาธุเนาะปู
<laughs> หมัดเด็ดครับหมัดเด็ด
บ่เชื่อก็มาไทยอีกว่าไกลๆมือ
รีบ อ๋อ
เนี่ย <laughs> อื
โอ้ปูมาบอกว่าบ่เสือมาทายอีกไกลๆมือมาอีกเด้อ <laughs> ยังอยู่คือเก่าอีกแล้วว่าซั่นเด้อืม
ม อืม ครับผม ครับผู้ใดอยากร่วมบุญแอดมินสิขึ้นเบอร์บัญชีของอาจารย์เพิ่นไว้ให้นะครับเด้อ ก็
ปูใช่ว่า
โอนมาโอนมานะครับเนาะอยากร่วมบุญหรือว่ามีโชคมีลาภนำเพิ่นงวดที่แล้วก็
อืม
หกหาเนาะครับเนาะ
หกหาผู้ให้ลางก่อนเด้
ให้ล่างครับผมอ่า
มาลาง
ท่านผู้ใดรักเดียวใจเดียวคือติดตามปู่ไชยวานอยู่ก็คือสิมีโชคเนาะ อ่านอกจากที่เบิ่งซื่อๆนะครับเนาะ
งวดนี้น้อยงบน้อยไม่ควรพลาดงวดนี้
อืม งวดนี้
แอดมินเดี๋ยวมึงเรามันโตเดียวกันเบิดเลย
ตัวเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นแจกออกมาเพิ่นซับให้ซื่อๆเพิ่นญาติน่ะ เอฟ ซี ปึก เออเพิ่นเลยเฮ็ดให้เลย กลับให้เรียบร้อยโลดอืม
เออ
ตัวเน้นก็คือเน้นเนาะแต่ตามที่จริงคือตัวเดียว
ตัวเดียวกันค่ะ
ครับผม เพิ่นเฮ็ดให้ชัดเจนไหมล่ะครับ อ่าโอ้ เอาเอาขอให้โชคให้ลาภเด้องวดนี้ก็ได้ ไปแตกบุญแตกลางเนี่ยเนาะ
เก้าสามศูนย์
อืม
ศูนย์สามเก้า
แตกบุญแตกลาง รวยรวยรวยกำกับไปพร้อมครับ งวดนี้ก็มียันพร้อมได้เมื่อไหร่
อืม
บนก็คือบนล่างก็คือล่าง
เจ้าค่ะ
อืม บนบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม่นี่นี้บางหนึ่งนั่นเท่ามาไทยนะหกหาเด้
อืม
ปูหายก็ปูปูหายไปลางเด้
อืม
คันล่างไปออกบนถือว่าบ่ถือ
โอ้ยถือโซละปู
อืม ให้ล่างออกบนถือว่าผิดแล้วมันบ่ ครับผมโอ้มั่นใจไปนั่นแหละครับเนาะ
อืม
อืมเอาสำหรับงวดนี้อย่าพลาดนะครับเด้อหน่วยชุดและกา เลขปูเพิ่นเข่าอ่าที่อืมเข่า
หลายงวดแล้วเนาะ
อย่าไปนำเลขผู้อื่นอ่านำเลขปูนี่จบครับผมงบหน่วยลงทุนหน่อย อืมเนาะเป็นการเสี่ยงโชคเท่านั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเฮา ตามนั้นครับ งามงามเลขงามอยู่ อืม
อืมสดสดร้อนร้อน เพิ่งสิขึ้น
อืม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา
อืมให้ต้องงวดได้ด้วยนี่เนาะ
ให้ต่องวดมาแล้วค่ะ
อืม ถ้าได้เศร้าหายใจอยู่
เตรียมตัวผู้ว่าให้เราจะลืมเด้อ
<laughs> ให้เราอย่าลืมเด้อเตี้ยโค้งสุดท้ายมาเบิ่งอีกอืมสิเปลี่ยนใหม่บ่สิมีตัวการเปลี่ยนแปลงบ่ อ่าเพราะว่าสูตรนี้คือกำกับไว้แล้ว เนาะ ชัวร์ว่าซะเด้อ ครับผม
หนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดสองล่างโอ้มีแค่นี้ เอา
อย่าลืมนะครับเด้อใครเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่าแอดมินที่ขึ้นบัญชีอ่าอาจารย์เพิ่นไว้ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำกันเนาะครับเนาะมีโชคมีลาภอ่า อยากร่วมทำบุญก็เรียนเชิญได้นะครับเด้อตามหมายเลขบัญชีครับผมเนาะ
นี่ปู่ไชยวานเนาะมหาเฮง
ปูชัยวานครับผมแอดมินที่เขียนไว้แล้วสิร้อยไว้ให้เนาะ
ปู่ไชยวานเด้อค่ะเด้อ
อืม บ่ธรรมดาเด้เพิ่นเฮ็ดชั่วเพิ่นเฮ็ดออกมาให้ได้จังซี่ เออ
หน่วยก่อนเลขสามตัว
เออ อืม
กระชับลงมาอีกค่ะเขียน
อืมกระชับลงมาอีกแล้วงวดนี้มันเน้นเน้นเลย ซ้ำซ้ำบนตัวเดียวล่างตัวเดียวบนล่าง เท่านั้นจบ
อืมใช่หางเดียว
อืมหางเดียวบนบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
หางเดียวเมืองเมือง เมืองไปเมืองมาหางเดียวค่ะท่านผู้ชม
อืม
เอาผู้ใดนี่ก็แคปภาพเอาเด้อ
เอาไปลงทุนก่อนพ่อลอตเตอรี่อยู่ไสก็ รวยรวด แต่ว่าถ้าได้ว่างดอกตอนนี้ลอตเตอรี่เนาะ แต่ขั้นพ่อก็คือหยิบไปเลยครับ ล่างก็คือล่างแหละครับเนาะ อืม เน้นเต็มเต็มเลยแล้วนะ หาไว้ได้ครับหยิบไปคนละใบสองใบเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับผม เอามื้อนี้ก็
ที่นี่ว่าฝนว่าตกเลยเนาะปู
อืมแห่งครอบครัวเจ้
อยู่ในเมืองเปียกปัดเลย
เป็นหูคือสีตกหางบ่ตก
มันแดดออกแล้วเด้
โอ้ยฝนตกอะครับมื้อเช้านี่
บางช่วงมันหันกับขีดฝาหลายอยู่ดิ
เอาแม่นบ่
ถึมอยู่
ฝนตกแต่เช้ามันตกเข้าไปหลายอาจารย์ตกแห้งได้เด้
ฝ้าห้อง ฝ้าห้องเลยค่ะ
อืมอยู่ในเมืองน่ะ
ฝ้าห้อง
มันไปตกแต่แต่หมองเขาไปเห็นหน้าเขา
<laughs> มันไปท่วม
<laughs> ผมออกมานี่ก็ยังตกอยู่เลยครับผมออกมานี่
มันไปท่วมอยู่ในเมืองดิ โอ้ย
ผมบึงมาเลยก็ยังตกอยู่ อืมมาวิทย์อ่าพี่ละก่อน
น้องหาน
ก่อนที่เขาต้องหารพี่ตั้ง
น้องหานเด้มันเห็น
แห้งกับควาได้
แข่งมันเริ่มมาตั้งแต่
อืมเอาสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
อ๋อครับ
ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีค่ะผู้ใดเห็นก่อนด้วยก่อนค่ะยึดก่อนด้วยก่อน
อืม พ่ออยู่ใส่รูปเอาหันแล้วครับลอตเตอรี่
มีแค่นี้ค่ะ
บุญเป็นบุญล่างเป็นล่างเพิ่นกลับให้เรียบร้อยแล้วงวดนี้ อืม
ถ้า
น้อยชุด
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดมินนำเลยค่ะ อ่าอยากร่วมบุญไปตามเบอร์บัญชีแล้วค่ะ อ่า สำหรับ แนวทางอ่าการเสี่ยงโชควันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะคะเนาะปู่ไชยวานเฮากับท่านผู้ชมเก้าสามศูนย์ศูนย์สามเก้าสามศูนย์สามเก้าค่ะ
อืม ครับผม
ลางหนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดสอง
อืม
เอา โชคดีมีใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
มีเจ็ดสองกับแปลกออกมาจักหน่อยเนาะ
อืมเจ็ดสอง
แสดงว่าเป็นตัวกันเนาะครับเนาะเจ็ดสองเนี่ย
ก็ฝาก
จ้า
กาฟ้าก็ อืมเพราะว่าบ่คือหมู่ เนาะ
ว่าได้ซื้อยังมาถวายปู่ทำบุญ
เอา
จวดมันบ่แดดที่ดีเลย
ครับผมเนาะตามนั้นครับผมแล้ว ผู้ใดเข้ามารับชมก็
มาหาเฮง สิ โอ้ ใส่เวลาคำนวณ โอ้นี่ได้ เน้นๆนี่เจ็ดสองนี่มาจากไหนเนาะลูกหลง
ลูกหลง
ไก่ไก่หลง
ลูกหลง
แต่ก็กับลูกหลงอยู่สิเรื่องแล้วมัน
บอก
เออมันเข่าเตี้ย จังมาแบบอันบ่ฮู้ฟ้าฮู้บอกเลยเตี้ย
มันมันเป็นเหล็กบ่ บ่ได้กลับคือหมู่นะ
ครับผม
เทียบกันมันก็
โอ้
ห้าศูนย์
ค่ะ
สามห้าห้าสามเนี่ย
อ่างวดนั้นเตี้ย
มันมันออกตัวบ่ กลับอยู่แต่มันไปกลับเอาเองกลับ
บ่อันงวดที่ผ่านมาน่ะครับมันสี่สิบนี่โอ้ย
นั่น
ระเบิดเลยล่ะครับ
ดังขึ้นเลย
ดังเลยล่ะเพราะสี่สิบนะ
ว่าจะที่สวยเหมือนหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เออ
ครับคือกัน
ครับผม
ตัวเพิ่น
นั่นล่ะ
ตัวเพิ่นเฮ็ดเพิ่นลงไปหนึ่งหกอีกหกหนึ่งอีกคือเก่า
งวดนี้นำตัวเก่าซ้ำซ้ำตัวเก่าเน้นๆเลย น้อยชุดพร้อมตัวเดียวกันแหละว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างแค่นั้นเนาะ ไม่มีอย่างไร
เนี่ยบ่ให้ซื้อคูณ
ครับ
แต่ครับ แต่ครับ คูณบ่ให้
<laughs>
ก็ไปซื้อไหม
คูณ
เออเออ
ก็ไปซื้อไหม
อืมจับเอาที เน้นล่างเน้นบนเลยเนาะ แบบนี้แหละ ต้องจูใจ